ผมชอบถามคำถามนี้มากเลยอะคือตอนที่เราสลบไม่รู้เรื่องอะเราไปอยู่ไหนวะ
ถ้าพูดไปมีจะมีคนหาว่าผมงมงายอะดิ เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดก็ตอนนั้นอะผมอยู่ภูเก็ตทุกคนก็รู้ดีอยู่ว่าเออช่วงนั้นอะอ่าภูเก็ตอะเจอสึนามิผมก็คือผู้โชคร้ายผู้โชคร้ายหนึ่งในนั้น
สึนามิ ไม่รู้ว่าจำได้หรือเปล่าเพราะเรื่องมันน่าค่อนข้างจะนานแล้วตอนนั้นก็อยู่หาดแล้วก็คือคลื่นมันมาแล้วเราหลบไหมหรือว่ามันไม่ทันได้หลบมันก็ไปแล้ว
คือง่ายๆผมอ่ะบ้านผมอ่ะอยู่ซอยบางลาคือแม่ผมเขาเป็นช่างสักครับตอนนั้นนะผมอ่ะตอนนั้นอ่ะกำลังนั่งรอลูกค้าแม่มาตอนนั้นนั่งอยู่ด้านหน้านั่งกับพี่ชายผมผมจำไม่ได้ว่าว่าขึ้นอ่ะมันมาตอนไหนแต่
อืม
ที่จำได้คือว่าอยู่ดีๆพวกฝรั่งพวกอะไรแบบนี้เขาวิ่งกรูไปที่หาดผมก็งงว่าจะจะวิ่งกันไปทำไม
อืม
แต่ตอนนั้นแม่ผมบอกเออไม่ต้องไปแต่พี่ชายผมอ่ะมันวิ่งไปแต่ผมอ่ะไม่ได้ไปแต่ผมนั่งหันหลังให้หาด
ครับ
อยู่ดีๆอ่ะมันเหมือนภาพตัดอ่ะ ตุ้ม คือแบบจำได้แค่ว่ามี
คือไม่ทันไม่
รถวีออสสีขาวบินมาจากไหนก็ไม่รู้
จริงว่า
<laughs> ใช่
อ๋ออันนี้คือนี่คือสิ่งที่จำได้ใช่
ใช่นั่นคือจำได้ภาพภาพสุดท้ายเลยที่จำได้แล้วก็ พอมารู้สึกตัวอีกทีอ่ะคือเจ็บไปทั้งตัวเลยคือแบบเห็นเลยว่าแขนตัวเองอ่ะแหลกละเอียดอืมแล้วก็ล้อรถ้อ่ะทับทับอยู่ที่ซี่โครงข้างขวาแล้วก็พอสักพักก็ได้ก็เห็นเหมือนไฟฉายส่องเข้ามาแล้วก็
โอ
ตะโกนว่าเออมีใครรอดชีวิตไหมแล้วก็เขาพูดแบบภาษาอังกฤษมั่ง ภาษาไทยบ้างเงี้ยว่าเออมีใครรอดชีวิตไหมมีใครรอดชีวิตไหมผมจะตะโกนผมตะโกนไม่ได้แต่มือซ้ายผมมาอยู่ด้านนอกผมก็เลยยกมือขึ้น
อืม อืม
ว่าเนี่ยผมมารอดแล้วทีนี้เขาก็มาช่วยออกไปออกมาได้ก็หลับไปเลย เรามารู้สึกตัวอีกทีตอนอยู่โรงพยาบาลพอผมอะลืมตาขึ้นมาได้อะปรากฏว่าที่คอผมอะโดนเหมือนเฝือกล็อกล็อกคอไว้
แล้วมา อืม
อ่าแล้วมีสายอะไรก็ไม่รู้ระยงระยางเต็มปากเต็มตัวเลยกรอกตาได้อย่างเดียวกรอกตาไปทางขวาทางซ้ายอย่างเงี้ยฮะพอผมกรอกตาไปทางขวา ผมเห็นแล้วว่ามีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนั่งอยู่บริเวณเขาเรียกว่าอะไรอะ หนึ่ง แต่ตอนนั้นน่ะคือแบบว่า
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นห้องพิเศษหรือห้องอะไรก็ตามด้วยความที่ว่าคนเจ็บมันเยอะมากๆจะต้องแชร์กันอะว่า อ่าห้องพิเศษห้องนี้จะต้องอยู่กันสองคนสามคนอะไรประมาณเนี้ยแต่ห้องผมอะมันมีอยู่สองคนพอผมกรอกตาไปทางขวาผมเห็นแล้วว่ามีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเป็นผู้หญิงค่อนข้างมีอายุประมาณสัก
อ่าอ่าอ่า
อ่าหกสิบหกสิบกว่ากว่า
อ่าฮะ
เขาเขาเขานั่งอยู่ทางขวาเขานั่งมองตรงมาทางผมนะสีหน้าเขาก็นิ่งเฉยมากเลยผมกรอกตาไปผมเห็นแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ใส่เสื้อสีขาวกระโปรงสีแดงกระโปรงยาวหรือสีแดง
อืม โอ้เห็นชัด
ผม เห็นชัดเลยตอนนั้นนะผมเห็นชัดเลยแต่ผมก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะพอผมกรอกตาไปทางซ้ายผมเห็นแล้วว่าเป็นฝรั่งอยู่คนหนึ่งเป็นฝรั่งผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ ครับ
นอนแบบว่าโอ้เจ็บหนักมากเลยเหมือนกันตอนนั้นนะผมอะก็นอนแบบนั้นอยู่ได้ประมาณสักสี่ห้าวันผมก็รู้สึกตัวบ้างไม่รู้สึกตัวบ้างเพราะว่าผมอะต้องรับยาแบบว่าแก้ปวดแก้อะไรแบบนี้ตลอดเวลา
แล้ว อ่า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 เพราะว่าเราเจ็บหนัก
อ่า
อ่า
ใช่ใช่ด้วยความแบบสลึมสลือแต่ว่า พอผมกรอกตาไปทางขวาทีไรอ่ะ ผมก็ยังเห็นผู้หญิงคนเนี้ย
อืม
เดิมๆซ้ำๆโดยที่แบบว่าป้าผมอะเขาเป็นคนญี่ปุ่นนะฮะป้าผมเขาก็แบบอ่ามาหามาอะไรแบบเนี้ยแต่ผมแปลกว่าเอ๊ะทำไมป้าผมเขาถึงไม่ไม่ทักผู้หญิงคนนี้เลย
อ๋ออาๆ
อ่าผมก็ทีแรกอะผมคิดว่าอ่าป้าผมอะเขาด้วยความที่ไม่มีเวลาเพราะว่าผมมารู้ข่าวมาแล้วป้าผมเขามากระซิบข้างหูเลยว่าเออพี่ชายฝาแฝดผมอะเขาหายไปในเหตุการณ์สึนามิครั้งเนี้ยผมก็อ๋อสงสัยป้าคงจะจ้างผู้หญิงคนนี้มามาแบบว่าเออคอยเฝ้าคอยดูแลแต่ว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่ไม่ลุกขึ้นมาแบบว่าดูแลเราเลยนะจนมีอยู่วันหนึ่งผมอะอ่ามีอาการอาการผมแบบว่าเริ่มเริ่มจะหนักด้วยด้วยความที่แบบว่าปอดผมอะโดนกระดูกซี่โครงชิ้นเล็กๆ มันทิ่มเข้าไปในปอดจนว่าปอดผมมันเริ่มติดเชื้อ
อืม โอ้
อ่าแล้วผมอาจจะต้องแบบว่าเข้ารับการผ่าตัด เพื่อที่จะผ่าผ่าพวกอ่ากระดูกซี่โครงที่แบบชิ้นเล็กๆที่มันเสียบเสียบอยู่เนี่ยออกด้วยความที่แบบว่าตอนนั้นอ่ะห้องผ่าตัดอะไรแบบมันก็ต้องรอคิวนู่นนี่นั่นแบบว่าเยอะนานมากกว่าจะได้ห้องพอผมไปผ่าตัดออกมาแล้วปรากฏว่าผมก็มานอนอยู่ห้องเดิมแต่ว่าที่ที่แปลกไปก็คือว่าพอผมเหลือบตาไปทางขวาเอ๊ะ
ครับ
ป้าคนนี้หายไปแล้ว
อืม
แต่พอผมเหลือกตาไปทางซ้ายผมจำได้ว่าฝรั่งคนนี้
อืม
ก่อนหน้านี้ยังเจ็บหนักมากๆอยู่เลยแต่เอ๊ะอะไรว่าผมเข้าไปผ่าตัดไม่กี่วันทำไมรอบเนี้ยให้นึกดูนะเขาแบบว่าทำท่าเหมือนคนนอนหลับแต่ว่าเขาเอามือประกบกันแล้วเอาหน้าเอาหน้ามาตั้งไว้ที่บนมือเขาอะ แล้วเขาหันมายิ้มให้ผมแบบตาสีฟ้าเลยใช่ใช่หันหันตะแคงข้างมาแล้วก็หันมายิ้ม
อย่างเงี้ยเหรอ อุ๊ยขนลุกขนลุกเออๆแล้ว
ใช่ใช่ หันมายิ้มแบบยิ้มหวานเลยอะ
อืม
ผมก็แบบเอ๊ะอะไรผมเข้าไปผ่าตัดนี่ผมเข้าไปผ่ามากี่วันวะอะไรแบบเนี้ยผมก็คิดอยู่ในใจ
เออ
ผมก็แบบเอ้ยสงสัยว่าเราเข้าไปผ่าผ่าตัดอยู่นานผมก็แบบหลับไปประมาณสามวันติดๆเลย
ครับ
ผมก็ตื่นขึ้นมาแต่รอบเนี้ยดีหน่อยตรงที่ว่าท่อในปากผมอะถอดออกแล้วแล้วก็ป้าผมเขาก็มายืนอยู่ข้างเตียงผมก็เลยถามป้าคนที่ป้าจ้างมาดูแลผมอะ เขาไปไหนแล้วทำไมแบบว่าเขาไม่ดูดูแลโซไม่ดีเลยดูแลผมไม่ดีเลยอะไรประมาณเนี้ย
อา อาๆ
ป้าก็บอกว่า เดี๋ยวนะ ฉันยังไม่ได้จ้างใครมาดูแลเธอเลยนะก่อนหน้านี้ในห้องนี้ก็ไม่ไม่มีใครนอกจากพยาบาลเข้ามา เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไม่ให้ไม่ให้ญาติไม่ให้อะไรเข้ามาเลยถึงเข้ามาได้ก็เข้ามาได้แป๊บเดียว
เออ อืม
แล้วก็จะมีพยาบาลที่แบบว่าคอยจดว่าเอออาการเราเป็นยังไงบ้างอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เขาเขาจะยืนอยู่ทางซ้ายมือผมเขาแบบคนไข้คะ ขอโทษนะคะคนไข้เห็นคุณป้าเขาลักษณะยังไงผมก็อธิบายให้ฟังเลยว่าผมสั้นเสื้อสีขาวนางพยาบาลถามสวนมาเลยว่า
พยาบาล
กระโปรงสีแดงใช่ไหมคะ ผมก็มองหน้า ครับพอบอกว่าครับปั๊บพยาบาลสะกิดกระซิบกระซิบกระซิบกันใหญ่เลยผมก็ถาม มีอะไรก็ให้ผมรู้ด้วยดิครับ
<chuckles> เออๆ
มีอะไรก็บอกบอกให้ผมรู้ด้วยเปล่าค่ะเปล่าค่ะยังไม่มีอะไรค่ะผมบอกยังไม่มีอะไรค่ะปั๊บผมผมนี่ในใจผมมันไม่ดีแล้วแต่ว่าจริงๆอะผมก่อนหน้านี้ผมไม่ใช่คนกลัวผีหรืออะไรนะคือไม่เชื่อซะด้วยซ้ำผมก็อืมรอป้าไปพอป้าไปปั๊บเออพยาบาลครับฝรั่งที่นอนเตียงได้ข้างผมอะวันก่อนวันที่ผมฟื้นฟื้นจากผ่าตัดอะ
อาๆ อืม
เขาหายแล้วเหรอผมเห็นเขาเขาหันมาตะแคงแล้วนอนยิ้มให้ผม
อือฮึ
ยิ่งกระยิ่งสะกิดกันใหญ่เลย คุณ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 โซคุณคุณโซเห็นวันไหนนะ
อืมอืม
ก็วันที่ผมออกจากห้องผ่าตัดเลย คุณโซคะ รอแป๊บนึงนะคะเขาวิ่งออกไปปั๊บไปตามหมอใหญ่เข้ามา
เออ
หมอที่ดูแลไข้ผม อ่าคุณคุณโซเห็นอะไรนะครับฝรั่งที่นอนเตียงข้างๆผมอะครับเขาหายดีแล้วเหรอทำไมต้องไปตามหมอมา
อ่าอ่าอ่า
เออคุณคุณคุณโซจะย้ายห้องไหมครับ
เอาทำไมอย่างนั้นล่ะ
ย้าย จะย้ายทำไมอะครับคุณโซครับอ่าพอดีว่าคนไข้ที่นอนเตียงข้างๆคุณโซอะ
เออ
เขาเสียเขาเสียชีวิตในวันที่ว่าคุณโซเขาผ่าตัด เขาเสียชีวิตในวันนั้นเลยพอคุณโซเขาผ่าตัดปั๊บเขาก็เสียชีวิตเลย
โอ้ยตายละ
แล้วที่ผมเห็นอยู่แล้วครับหมอ
อืม
ขอโทษนะคุณโซแต่ก่อนหน้านี้อะนางพยาบาลนางพยาบาลหลายๆคนเขาก็เห็นอ่าผมขอถามอีกอย่างหนึ่งครับถ้างั้นนะถ้าไหนๆก็มาถึงเรื่องนี้แล้ว แล้วคุณป้าที่เสื้อสีขาวที่มานั่งอยู่อะครับ
อ่าอ่า
อ่าก่อนหน้านี้อะก่อนที่คุณโซจะมานอนเตียงนี้อะด้วยความที่แบบว่ามันเร่งด่วนมาก คือแบบว่าต้องสลับคนไข้คนนู้นคนนี้เข้ามาตลอดแล้วก็เตียงอ่ะมันไม่มีการเปลี่ยน
อืม อืม
ผ้าปูที่นอนหรือปลอกหมอนหรืออะไรใดๆก็ตาม เพราะฉะนั้นอ่ะ
ไม่เปลี่ยน
พอว่าคุณโซเข้ามาปั๊บเขาก็เอาคุณโซเข้ามาเลยโดยที่ผ้าปูเตียงนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน คือก่อนหน้านี้อะจะมีป้าป้าอยู่คนหนึ่งเขานอนเตียงนี้มาก่อนแล้วป้าพอเขาป้าเขาเสียปั๊บยกร่างป้าออกแล้วก็คุณโซก็มานอนเลยคือเอาง่ายๆว่าผมมานอนทับที่เขา
อืม อ๋อ
แล้วก็ ใช่ก่อนหน้านี้คือแบบว่าหลายๆคนคือนางพยาบาลเอยหรือใดๆคือไม่ว่าบุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าใครก็ตามอ่ะคือหลายๆคนที่แบบมีเซนส์หน่อยเขาก็จะเห็นป้าคนเนี้ยมานั่งอยู่อะไรแบบเนี้ย ก็กลายเป็นว่าผมอะมานอนทับที่เขา
อืม อืม
อืมอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืม อ่าอ่าผมนอกเรื่องนิดนึงอ่ารักษาตัวอยู่นานไหมตอนที่เราเกิดสึนามิอะครับ
อืมปีหนึ่งเต็มๆเลยครับ
อยู่ในโรงพยาบาลปีหนึ่งเลยครับ
ใช่ใช่ครับใช่ปีหนึ่งเต็มๆแล้วก็ยังเข้าออกเข้าออกเข้าออกอยู่เงี้ย
ขออาการอีกทีนะฮะเป็นยังไงนะเป็นอะไรบ้างนะฮะ
หมอนรองกระดูกคอเคลื่อนคือคอเกือบหักอีกนิดเดียวถ้าหากว่ารถคันที่ทับผมอ่ะสไลด์โคลนนิดเดียวคือกระดูกคอเคลื่อนเลย
อืม อ่า โอ้
คือไม่ใช่เคลื่อนเลยคือหักเลยซี่โครงผมหักแขนขวาผมหักขาซ้ายผมหักหักละเอียดเลย
โอ้ผมชอบถามคำถามนี้มากเลยอะคือตอนที่เราสลบไม่รู้เรื่องอะ เราไปอยู่ไหนวะ
ถ้าพูดไปมีจะมีคนหาว่าผมงมงายอะดิ
จริงว่าไม่ใช่ผมอยากฟังเพราะบางบางคนก็บอกว่าไปอยู่ที่มืดมืดมืดมากเลยแล้วก็หนาว
ผมอะเห็นอุโมงค์และทีเนี้ยมีคนพูดก่อหูผมอะเขาบอกไม่มีหรอกนะนรกไม่มีหรอกนะสวรรค์มีแต่มึงกับกูแค่นั้นแหละ